เอาละครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมครับมันเบบี้ซีกันอีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่เกม Garena Free Fire นะจ๊ะนี่ เอาละครับวันนี้เรามาในโหมด rank 4 คนนะครับผม นี่จะมาลุยกันนะจ๊ะนี่ลงไหนดีล่ะลงหอดีบ่หรือจะลงพีคดี ลงหอดีกว่าครับเกมนี้ว่าซาน เอาเลยครับมาวันนี้เรามากับปาดสโมกนี่แล้วก็ซีเนียร์แล้วก็น้ำตาลขมวาซาน น้ำตาลคือว่าหวานวะน้ำตาลคือขมซะเลยเอ้ยเอาเลยครับมา เราไปหายิงคนกันดีกว่ามันมีคนลงมาเนี่ย มีคนลงแถวนี้บอ อาจจะมีอยู่นะเหมือนจะมีนะไปเฮ้าโดดลงไปเก็บปืนก็เลยจังหวะแรกครับผมจังหวะนี้สวยงามพระรามแปดกันเลยทีเดียวเชียวนั่นนี้โอ้โหเว้ย VS เอามาให้อย่างนี้โอ้โห ได้ XM8 มาแล้วจังหวะนี้ยังไงเหมือนจะเห็นคนมึงจะไปไหนโอ้โหเจ็บครับผมจังหวะนี้มันจะไปไหนมึงจะไปไหนโอ้เดี๋ยวแลนสวนโอ้บักคานี่โอ้ยังไงไปพูดแล้วไปพูดแล้วไปพูดแล้วโอ้โหมึงแลนเร็วเถอะวะอ้าวเดี๋ยวมึงต้องออกมาพีละกูยืนท้าครับผมจังหวะนี้ยังไงมึงจะวิ่งไปไหนเรียบร้อยขี่แตกครับผม โอ้ยสวยงามพระแปดแล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วขออนุญาตซ้ำก่อนเลยแตกไปหนึ่งครับผม โอ้โห ปล่อยน้องๆไปฆ่ามันดีกว่าเราก็มาเก็บปืนเก็บของก่อน ก่อนเรียนยังก็ต้องเก็บปืนตัวเนาะ ถ้าอีหยังไรครับเก็บปืนก่อนเลย สวยงามพระเปียดกันเลยทีเดียวเชียวเอา คือเก็บของมาได้วะได้แล้วว่าจะเก็บเหรียญนอนเหรียญบ่ได้เฉย เอาเลย มา ไปเก็บของตัวนี่แถวนี้มีแล้วโอ้ยมียาอยู่ตัวนี้ข้างล่างนี่มีอะไรนี่โอ้ สวยงามสวยงามของกับบะมี่ห้าขวดัก เอาเลยครับเราก็ไปกันต่อที่เราเก็บเครื่องบินเนาะนี่มีที่ อัพเกาะ มาขออนุญาตอัพเกาะสักคราวหนึ่งครับผมสวยงามพระรามแปดกันเลยทีเดียวเชียว มา ไปกันต่อจ้าเฮ้ยบักไดนี่บักไดนี่โอ้เรียบร้อยเกือบตายกูเลือดเหลือเครื่องนึง <laughs> โอ้ยมาได้ยังไงวะโอ้ยเกือบตายครับผมเลือดเหลือ80 ขออนุญาตพันยาก่อนแล้วกันนะครับผม ปกติยิ่งกู <laughs> เบิ่งเงินมึงเถอะเรียบร้อยครับผมกลายเป็นกล่องไปครับผมจังหวะนี้ มึงจะจื้อว่าเล่นกับไผว่าเล่นบ่เฮ้อ ไอ้บ่ได้มาคนเดียวเลยนี่ไอ้มาหลายคนน้องนี่ เอาล่ะหลังจากที่ปล้นของมาแล้ว เราก็จะไปจัดการมัน แล้วมันอยู่ไซแล้วบัดที่นี่ ไม่เห็นครับท่านผู้ชมมอกันแลนไปตัวบัดที่นี้ตรงนี้มีอะไรเฮ้ยโอ้ ปืนเรียกว่าปืนยิงแตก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  M14 เนาะM14 เลเวล1เนาะ เอาละเราก็จะไปกันต่อที่ หอดูดาวนะครับผมนี่ เพื่อไปฆ่าคนนะจ๊ะเพื่อจะมีเก็บตกเนาะเผื่อมันจะอยู่แถวนี้เฮ้ยมีอะไรเนี่ยโอ้ระเบิดระเบิด ระเบิดเถิดเทิงกันเลยทีเดียวเชียวมา ไปเฮาซีเนี่ยจัดการมันไปก่อนแล้วฟูนโดดไปแล้ว เราก็จะตามไปนะผมยังไงโดดไปจังหวะนี้เดี๋ยวขอเลือกก่อนขอเลือกก่อน เอ้ยเอาข้างข้างข้างห้าขวดาก <laughs> ที่ข้างวะเอาแล้วครับเรามาแล้วจังหวะนี้ดูเหมือนว่าเฮ้ยเหมือนจะเห็นคนมึงยืนเนี่ยยังครับมึงยืนยังเรียบร้อย ไปสวรรค์ค่าไล่กันเลยทีเดียวเชี่ยวไปหวันเรียบร้อยตายจ้อยครับผม แล้วยังไงจังหวะนี้มีอีกหรือเปล่าเอ้ยแรงพุ่นแรงพุ่นเอายังไงโดน23เม็ดหนึ่งยังไงจังหวะนี้โดนเข้าไปโดนไปโอ้โหถึง20เอา5ขวบก็ยิงบ่ตายวะเอายังไงจังหวะนี้เอาจังหวะ2เรียบร้อยไปหวันครับผมเต็มหลังกระทะบอมี่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะผมขออนุญาตลงฟิวฟูฟูการใส่ลงแบบ pro player ฟูฟุบนี่สวยงามพระรามแปดครับผม เอาละเราก็ได้ของมาแล้วได้ปืนมาแล้ว กับบ่ค่อยดีปานไหนเด้ <laughs> MP5 กับเอียงดี ปืนเอียววะลืมแล้วปืนอักเต บ่ได้โดนไหลลืมซื้อปืน5ขวบเอาเราก็จะไปลุยกันต่อครับผมมันมีตัว ชุบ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 อยู่แล้วก็จะหันไปนะผมจังหวะนี้เลงมาแล้วจังหวะนี้โดดโอ้ยเลย5ขวบนะ จังหวะนี้ยังไงดูเหมือนว่ามันจะชุบทันหรือเปล่าครับผมเรียบร้อยมันชุบไปแล้ว มันบอทันนะผมเดี๋ยวมาแล้วครับจังหวะนี้เปิดออกไปเอามันก็มีจอบเหมือนกันยังไงเอายืนรอยืนรอมึงโดดออกมายังมึงโดดออกมาอย่างเรียบร้อยเข่าหัว หมวกปิวหัวกระเด็นกันเลยทีเดียวเชียวครับผมโอ้โห สวยงามพระรามแปดเก็บของสบายทาอย่างนะ ไปกันต่อครับผมไปกันต่อตรงนี้มีอะไรเนี่ยโอ้โหมีของให้เก็บด้วย โอ้มันไปไม่ได้วะ <laughs> ห้าครัวเอาไม่เป็นไรวิ่งเอาก็ได้ เอาละครับวิ่งมาจนถึง เขตบีมาซากินะครับผม มี คนอยู่หรือเปล่าเอ้าดูเหมือนว่าจะมีเสียงโป้งป้างเกิดขึ้นครับผมจังหวะนี้และจังหวะนั้นดูเหมือนว่าจะมีคนในบ้านถือ MP5 มาเปิดเข้าไปเรียบร้อยครับผม2 เม็ดไปหวันครับผม โอ้โห ไม่ได้ลาดนะไม่ได้ลาด <laughs> อาขัว เอา หลังจากที่เก็บของก่อนครับผม คาแล้วก็เก็บของตัวเนาะ กองทัพต้องเดินด้วยของมาสั้นไม่ได้เดินด้วยเท้านะนี่สำหรับว่าเอาไปครับผมแลนแลนแลนกลุนกลุนกลุนไปครับผม ตามบักปาดสโมกไปปาดสโมก แล่นคุลุนคุลุนไปครับผม ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอยู่5 ขวบมันนี่ เฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีเสียงรถมาว่ะท่านผู้ชมมันจะมาเอาน้องกูแล้วจังหวะนี้ยังไงมันโดดออกมาหรือเปล่ามันโดดออกมาแล้วยิงเข้าไปโอ้โหเม็ดเดียว เม็ดเดียวเลยโอ้โห ขี่แตกเลยท่านผู้ชม <laughs> ยิงหน่วยเดียวตายเลย31เม็ดเดียวตายเลย5 ขวดาก <laughs> เอาเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนจะมีคนอีกว่ะเฮ้ยมึงจะเอายังไงโอ้โหมันอยู่ตู้ครับผมท่านผู้ชมเราก็จะไปขึ้นรถแล้วเพื่อจะเอารถไปตำดากมันแล้วก็เปิดหน้ามันนะครับผมจังหวะนี้ยังไงครับขี่มาด้วยความเร็วแสงไม่เอ้ยรถกับขี่ระเบิดแล้วล่ะเอามาครับผมจังหวะนี้ยังไงขี่มาโอ้ยมันแล้วลบหลังตัวไปลุยเฉียวดากไปนิดเดียวเอาเดียวดาว1ดาว2ครับผมโอ้โห มันลบได้ยังไงวะ ซุยดากไปนิดเดียวเลยนะโอ้ยมาเงินแท้เอาไม่เป็นไรครับผมถึงไม่โดนรถเหยียบก็โดนปืนครับผม สวยงามสวยงามเก็บของก่อน สวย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 ครับผมมาเราก็จะไปขึ้นรถต่อครับผมรถกับสีระเบิดแล้วล่ะอู้ของแต่งของแต่งครับผมจังหวะนี้ สวยงามครับผมขออนุญาต อัพปืนเป็นเวล3นะจ๊ะ ไปต่อห้องบัดนี้โอ้ยขึ้นเขาอืด5 ขวบเอาไปกันตัวครับผมจังหวะนี้แลนไปแล้วโอ้โหโอ้ยบักคา <laughs> มีการยิงรถว่ะเฮ้ยโอ้รถมันยังห่างอยู่ยังไม่ยิง <laughs> เลื่อมเหลือขีดเดียวดูเหมือนว่าเพื่อนจะโดนเปิดครับผมเพื่อนจะโดนเปิดยังไงจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมไปหวัน โอ้โหเรียบร้อยโอ้ยข้างหลังก็มีข้างหลังก็มียังไงโอ้โหเรียบร้อยครับผม นางเนียนบ่มึงนางเนียนทั้งรถบ่ใส่แตกครับผมจังหวะนี้เอาเลยครับตอนนี้คนเหลือ18คนนะครับผมดูเหมือนว่า ตรงเพื่อนเราตายนะจะมีคนอยู่ มันอยู่ใสล่ะหือ เราก็จะมาดูสักหน่อยแล้วมันมีคนไหมเฮ้ยจุดบัตเตอร์เฮาอยู่ใส่ปะ เฮ้ยบ่เห็นวะโอ้ยโอ้ยมันโดดลงไปแล้วมันโดดลงไปแล้วโอ้จี เอาบ่ล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายทางมาสักก่อนโอ้หลบมาทางนี้ยังไงมึงไปใส่พวนโอ้มึงไปใส่เอายังไงล่ะครับผมเอายังไงล่ะครับโอ้โหเกือบตายกูบ่เป็นมันตายเด้ <laughs> ห้าขวเดี๋ยวขออนุญาตพันยาก่อนพันยาก่อนละกันนะครับเพราะ เอ้ยบักไหนมีกูเกือบตายกูเอาบ่ล่ะกูบ่อยู่แล้วแล้วแต่มึงจะเอาบ่เอาแล้วกูไปแล้วจ้าเข้าบ้านแล้วจังหวะนี้โอ้โห ขออนุญาตตั้งหลักก่อนนะผมมันมาลอยขนาดนี้มาเถอะแม่มึงเก่งมึงกับเขามาบักหำมึงเก่งมึงกับเขามา บริยันจักเม็ดเลยครับผมแค่ถอยมาตั้งหลักซื่อๆนี่ยังไงครับผมมาเอายังไงจังหวะนี้สับขาหลอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอามาตะเบ้มาตะเบ้ ยังไงครับผมหลบอยู่หลังหลบอยู่ข้างหลังโอ้โหบักฮานี่ซ่องซาดซ่องซาดซ่องซาดบอกหือมาแต่แม่กับ MP5 กูมึงจ้องไหนเอายังไงจังหวะนี้โอ้โหมีนิวเคลียร์ลอยมาด้วยว่ะจังหวะนี้ยังไงเอาบักฮานี่แลนไปไหนแลนไปไหนโอ้โหโคตรเจ็บเลยจังหวะนี้แล้วไงเอาปาดเข้าไปเข้าหัว1 เม็ดครับผมขอยัดซ้ำก่อนเลยบักฮาหัวดาบมึงนี่ เดี๋ยวยังไงมีตัวโคบอยู่ไกลๆด้วยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตซ้ำก่อนได้ไหมซ้ำก่อนได้ไหมเดี๋ยวมันโดนลาดขออนุญาตซ้ำก่อนได้ไหมโอ้ยฮะ <laughs> มันหลบอ่ะท่านผู้ชมมันกลัวเราซ้ำตายว่ะเฮ้ย ว่าเป็นยังพันยาก่อน พันยาก่อนพันยาก่อนแล้วยังไงเอาแล้วบ่เอาแล้วบ่เอาบ่ล่ะเฮ้ยมันตายไปเรียบร้อยตายไปแล้วถึงซ้ำตายไปแล้วแล้วยังไงดูเหมือนว่าจะมีตัวอยู่ตรงกลางอีกแล้วยังไงครับผมน้ำตาลขมอยู่ทางโน้นมีคนหรือเปล่า ตรงกลางว่ะเฮ้ยเอ้าตรงกลางมันคือมีว่ะเฮ้ย แลนมันจะใส่หมอ อยากถึงเปิดนาบ่หือเรื่องไหนครับผมอ๋อมันไม่ออกมาทั้งทีว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยมันขึ้นอยู่ดีว่ะเอามึงจะเอาแต่อุ้ยดาวไปหนึ่งครับผมยังไงน้ำตาลขมเปิดน็อกไปจังหวะนี้ มันเบียกตัวอะไรอยู่หันนะ มันมีกี่ตัว เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนครับผมตอนนี้คนไม่รู้ว่าอยู่ไหนบ้างครับผมจังหวะนี้ กูก็งงไปเบิดแล้วล่ะจังยิ่งทางไหนไปทางไหนครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวดูไปทางโอ้ทางนู้น2 3ตัวยังไงจังหวะนี้สับช่วยเพื่อนก่อน เรียบร้อยไปหวัน ไปหวันไปหวันเฮ้ยแล้วยังไงโอ้โห ของแต่งมาท่านผู้ชม มันได้ของแต่งอีกแล้วมันก็สวยงามแล้วเนาะแบบนี้เนาะ เอ้ยบักได้เอากูเอาจังไดเพื่อนเอาเข้าหัวเข้าหัวเม็ดนึงเอาเรียบร้อยไปหวันเดี๋ยวโอ้ยเลือดเรือ10กลัวเกือบเป็นตายครับผมมึงจะเอาไหนล่ะมึงจะเอาไหนล่ะ พันยาก่อน <laughs> โคตรหาวเลยเลือดแม่งเหลือนิดเดียว <laughs> เอาขออนุญาตพันยาก่อน <laughs> แล้วก็เปิดโดนเข้าไปครับผมจังหวะนี้มันอยู่หนุยอยู่หนุยโอ้โหอยู่ข้างหลังสุดเลยว่ะ เอา แบบนี้ก็สวยตัวน้องไอ้กำลังไป มาแล้วมัจจุราชอู้ได้เกาะไม่แล้วจังหวะนี้พร้อมบวกพร้อมบวกเฮ้ยมันสีแลนไปไหนโอ้มันแลนไปพุ่นแล้ววะท่านผู้ชมอู้มันแลนหลบล่ะมันแลนหลบล่ะโอ้ยแล้วยังไงมึงดึกระเบิดเข้าไปจังหวะนี้เรียบร้อย พูนคุยกับลากม่วงพูนนะห้าหัวเอาไม่เป็นไรผมดูเหมือนว่าจะมีตัวข้างล่างเปิดเข้าไปจังหวะนี้โลยยิงถึง23เอาเข้าไปเอาเข้าไปอีกถึงไป23 23โอ้โหเรียบร้อยบ่ได้แดก โดนน้องเอาไปรับประทานครับผมโอ้ยไม่เป็นไร จังหวะนี้ดูเหมือนว่าจะมี คนอยู่แถวนี้หรือเปล่าคนเหลือคนมันโดดลงไงอย่างโดดลงไงอย่างน้องเรียบร้อยไปหวาน สวยงามพระรามแปดครับผมตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายอยู่ข้างล่างหรือเปล่าเอาจังไหนละหมอ 3-1ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ยังไง ยังไงยังไง มึงเจ้าบอเฮ้ยยังไงโผล่มาโผล่มาสิมึงก็โผล่มาสิ ยังไงครับอ้อมซ้ายอ้อมขวาอ้อมข้างอ้อมแอวครับผมจังหวะนี้เปิดเข้าไปเรียบร้อยน้ำตาลผมโดนเปิดหัวด็อก จังหวะนี้ดึกระเบิดเข้าไป แล้วยังไงอยู่ข้างใน มันทำอะไรจะทำอะไรไม่ไหวแล้วครับวิ่งเข้ามาครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยขี่แตก เอาเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็พอได้ทัวร์อยู่นะ คลิปว่าได้อัดแบบสดๆนะก็ขออภัยด้วยครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับผม จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะผมคิดถึงกันก็คอมเมนต์มาด้านล่างแล้วกันนะครับผม สำหรับนี้ก็คงมาไวไปไวนะผมเพราะว่า ไปหานอนนะครับเมื่อ เหตุงานแล้วก็ต้องไปหานอนตัว หาพักผ่อนนะผมนี่เอาละสำหรับทุกท่านก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันจ้า บายบาย เชโบเชโบ